ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทอดมะเขือยาวให้เป็นริ้วๆกรอบๆอร่อยๆกันนะคะ มะเขือยาวที่ใช้ถ้าเลือกได้ก็เลือกเอาลูกที่ตรงๆหน่อยนะคะ เวลาเรากรีดจะได้กรีดง่ายๆ ล้างมะเขือให้สะอาดจากนั้นก็เตรียมน้ำเปล่าไว้สำหรับแช่มะเขือ เติมเกลือป่นลงไป1ช้อนโต๊ะคนให้เกลือละลาย จากนั้นก็ปอกเปลือกแล้วก็นำมากรีดทีละด้านแบบนี้ค่ะ ความบางหรือขนาดของริ้วมะเขือก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ วิธีกรีดก็กรีดตั้งแต่ขั้วยันปลาย ใช้มือประคองเวลากรีดด้วยค่ะ ริ้วมะเขือก็จะออกมาสวยๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในน้ำเกลือ 5 นาที แช่ก็เพื่อเพิ่มรสชาติและก็จะทำไม่ให้เนื้อมะเขือดำ ระหว่างนี้ก็มาเตรียมตีไข่ไก่1ฟอง แป้งทอดกรอบ1ช้อนโต๊ะพูนๆ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ความเหลวหรือว่าความข้นก็ให้ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้ก็สามารถชุบมะเขือได้ประมาณ3ลูก เสร็จเรียบร้อยก็นำมะเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้มาชุบแป้งกับไข่เลยค่ะ มะเขือของยายแต้วเหลือลูกเดียวเพราะว่าโดนแมงกิน ก็จะชุบไข่แบบหนาๆเลยนะคะ จะทิ้งแป้งไว้ก็เสียดาย จากนั้นก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำมะเขือลงไปทอดเลยค่ะ ทอดประมาณ 3-4 นาทีจากนั้นก็พลิกกลับด้าน แล้วทอดต่อจนกว่าแป้งจะสีเข้มขึ้นหรือว่าจนกว่าจะสุกหรือว่าความกรอบก็ตามชอบเลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้มะเขือชุบแป้งทอดรสชาติอร่อยๆ จะทานเป็นของทานเล่นหรือว่าจะทานคู่กับน้ำพริกก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำสูตรนี้กันดูนะคะ